สวัสดีครับ สวัสดียูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูวิดีโอในช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผม ช่องผมก็ TEE SEE Channel นะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้มาทำเกี่ยวกับเมาส์คีย์บอร์ดจอยแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเป็นวิดีโอที่เมื่อ 2-3 นาทีที่แล้วนะครับ หรือวันนี้ผมจะอัปเดตวิดีโอนะครับขึ้นทางช่องผม แต่ว่ามันจะมีข้อความสีแดงนะครับที่อยู่ด้านบนนะเขาจะเป็นข้อความแบบแจ้งเตือนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการอัปเดตวิดีโอลงไปนะครับเขาบอกว่าให้ผมไปอ่านแล้วก็ยืนยันระบบพาร์ทเนอร์ของ YouTube นะครับ ซึ่งสิ่งที่มันสอดคล้องกันนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีจดหมายนะครับมาจากทาง YouTube นะครับส่งเข้ามาใน Gmail ของผมนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ช่องก็น่าจะมีนะลองกลับไปย้อนดูนะครับ ว่ามันมีแจ้งให้เราทำการยืนยันหรือยอมรับข้อตกลงหรือเปล่านะครับเขาก็จะเขียนหัวข้อว่าสำคัญนะครับ เราจะออกข้อกำหนดใหม่ของ พาร์ทเนอร์ YouTube นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งข้อความนี้มันถูกส่งมาตั้งแต่ 5 วันที่แล้วนะครับ คือผมเห็นแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่มีการแจ้งเตือนใด ๆ ใน YouTube นะผมก็เลยยังไม่ได้ดำเนินการใด ๆ นะครับ เกี่ยวกับการยอมรับนี้ไปเขาก็จะมีข้อความมาบอกว่าตามที่ได้แจ้งให้ทราบไปแล้วนะครับ ในเดือนกันยาที่ผ่านมา มันจะมีอีเมลฉบับหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ของเดือนกันยาก่อนนู้นนะครับ ว่าเขาจะมีการอัปเดตในส่วนของระบบ Shorts ก็คือวิดีโอ Shorts นั่นเองนะครับ แล้วก็ YouTube เขาก็มีการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้มาทำเกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าผมทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ของช่องผมนะผมก็ทำไปเรื่อยนะครับ วิดีโอเนี้ยมันขึ้นพอดีนะครับ ก็เลยเอาเป็นว่ามาบอกข่าวแล้วกันนะ บอกข่าวคนที่ทำ YouTube อยู่นะครับแบบไม่ค่อยได้มาดูนะครับ ก็เผื่อผ่านมาเจอมาอ่าน แล้วก็มายืนยันระบบพาร์ทเนอร์ของ YouTube ตัวเองด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ตามข้อความนะเขาจะบอกว่าพาร์ทเนอร์ YouTube นะครับจะเปิดตัวช่องทางใหม่ๆ เพื่อให้ครีเอเตอร์เติบโตและสร้างรายได้ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะประกาศข้อกำหนดใหม่ของพาร์ทเนอร์ YouTube ลงใน YouTube Studio นะครับสัปดาห์นี้นะครับเพื่อให้คุณสามารถเปิดช่องทางเหล่านั้นได้นะครับ ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในที่นี้นะครับก็คือ1พาร์ทเนอร์จะมีสิทธิ์สร้างรายได้ สามารถรับรายได้จากโฆษณาที่แสดงในฟีด Shorts นะครับก็คือวิดีโอ Shorts ของเรานั่นเองนะครับ Shorts ในที่นี้มันก็มีหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่เราเคยเล่นของ YouTube ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจะปรับปรุงแล้วก็เพื่อให้มันสร้างรายได้ได้นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับ ก็นับตั้งแต่นี้นะเป็นต้นไปนะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างนะครับเขาก็บอกว่าตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ คุณจะเห็นแบนเนอร์ใน YouTube Studio นะครับที่แจ้งให้คุณทราบนะครับ มันก็จะมีข้อความที่แจ้งให้เราทราบนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเห็นแล้วนะครับ วันนี้ที่ผมทำการยืนยันนะครับ ผมกำลังจะกดยืนยันแล้วแหละนะครับผม แต่ว่าผมเข้ามาทำวิดีโอนี้ก่อนนะครับเขาก็จะบอกว่าถึงช่วงเวลาที่คุณจะสามารถอ่านและยอมรับข้อกำหนดนะครับเขาบอกว่าให้เราไปอ่านข้อกำหนดแล้วก็กดยอมรับซะนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ นอกจากกดยอมรับนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลดี ต่อเรานั่นเองนะครับผลดีต่อเราคือว่าหากเรากดยอมรับเราก็จะสามารถสร้างโปรแกรมพาร์ทเนอร์ได้ต่อนะครับมีรายได้ได้ต่อนะแต่หากเราไม่กดยอมรับนะครับภายใน10กรกฎาคมนะครับนี่ฮะ10กรกฎาคม2023นะครับหากไม่กดยอมรับฉบับปรับปรุงนี้นะครับระบบนะครับจำเป็นต้องขอนำช่องคุณออกจากโปรแกรมพาร์ทเนอร์นะครับคือเราจะไม่สามารถมีรายได้ต่อนะครับหากใครเห็นข้อความที่มันเป็นสีแดงนะครับอยู่ในช่องของ YouTube ของเรานะครับให้เราทำการเข้าไปอ่านแล้วก็ยืนยันนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับมันจะเป็นข้อความแบบนี้นะครับทุกคนพอเรากดเข้ามาอ่านแล้วก็ยอมรับนะครับซึ่งใครที่จะอ่านก็สามารถอ่านได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณรายได้ของพาร์ทเนอร์นะครับรายได้สุทธิแล้วก็เรื่องภาษีนะครับเหมือนกับว่ามันจะมีการโอนจ่ายนะครับล่าช้ากว่าเดิมหรือเปล่านะครับประมาณ45วันนะครับอันนี้ก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับผมก็จะไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะมันก็จะมีวิธีการชำระเงินนะครับตรงนี้เขาก็จะบอกว่ากระบวนการชำระเงิน YouTube นะครับชำระเงินใต้ข้อกำหนดภายใน60วันนะครับ100ดอลลาร์นะครับสามารถชำระเงินได้นะครับหรือออกล่าช้านะครับ90วันอันนี้ผมอ่านในข้อความนะอาจจะไม่เข้าใจนะทุกคนก็ลองเข้าไปนะครับใน YouTube ของตัวเองนะครับช่องของตัวเองแล้วก็ลองกดอ่านให้ละเอียดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณจะไม่สามารถกดอย่างอื่นได้เลยนะครับนอกจากคำว่าฉันยอมรับข้อกำหนดพื้นฐานนะครับแล้วก็กดยอมรับไปนะครับเดี๋ยวผมจะกดยอมรับไปแล้วนะครับโอเคกดยอมรับไปฮะพอกดยอมรับเสร็จแล้วนะครับนี่มันจะมีข้อกำหนดตรงนี้นะครับผมก็กดยอมรับไปแล้วแล้วมันก็จะมีหัวข้อที่2นะครับตรงนี้ข้อกำหนดของ YouTube Premium นะครับลองกดเข้าไปดูฮะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะอ่านนะลองอ่านดูนะครับชำระเงินคุณเป็นจำนวน 55% ของรายได้นะครับบางคนก็มีรายได้มากน้อยนะครับไม่เท่ากันนะใครที่ได้รับรายได้จาก YouTube นะเป็นรายได้หลักนะครับก็ลองศึกษาให้ละเอียดละกันนะครับส่วนผมนะครับจะกดยอมรับข้อกำหนดตัวนี้ไปแล้วก็กดยอมรับไปนะฮะโอเคครับผมกดเสร็จเรียบร้อยนะฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเราสามารถเข้าไปกดอ่านได้นะมันก็จะเป็นข้อความอีเมลที่เมื่อกี้นะครับหน้าเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนั่นแหละโอเคผมเสร็จแล้วนะผมก็จะทำการกดส่งนะครับเมื่อผมกดส่งแล้วนะครับก็จะบอกว่าเริ่มสร้างรายได้จากโฆษณาฟีดนะครับของ Shorts ตอนนี้คุณเปิดสร้างรายได้จากฟีด Shorts เพื่อสร้างรายได้จากโฆษณาและ YouTube Premium ตั้งแต่1กุมภาพันธ์นะครับใครจะกดข้ามก็สามารถกดได้นะครับแต่ว่าผมจะกดเปิดเลยนะผมรีบร้อนนะโอเคเมื่อผมกดเปิดแล้วนะครับลองกดเปิดตรงนี้ดูฮะผมก็จะ กดยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะมันไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมีให้กดยอมรับแค่นี้นะครับก็จะกดยอมรับไปนะฮะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมนะตรงนี้โอเคครับเมื่อเราทำการยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้โฆษณาในฟีดของ YouTube Short ของเรานะครับเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับหรือยังไม่มีข้อความขึ้นหรือการแจ้งเตือนขึ้นข้างบนนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับเข้าดูบ่อยๆนะครับมันน่าจะมาแน่ๆนะครับหรือมาแล้วก็ได้นะครับลองเข้าไปดูนะครับในส่วนของช่อง YouTube Studio ของเรานะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมไปอ่านแล้วก็ไปกดยืนยันนะครับการทำรายได้แล้วก็ข้อตกลงในปี 2023 ของ YouTube กันนะครับทุกคนวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ